อ้าว คุณยายคำนายได้เวลาสระผมแล้ว นอนดีๆนอนดีๆ
ใช่
โอเค เดี๋ยวยกหัวออกก่อนนะ
เอามานี่
เอาไว้ตรงนู้นก่อนจะสระผมแล้ว
ไปเลย
ยกหัวขึ้น โอเคก้มหัวลงมา หัวต่ำไหม
ครับ
ต่ำ เวียนหัวเปล่า เวียนหัวเปล่า
ครับ ก็เวียนหัวทำเร็วๆเข้า
ก็เวียนหัวต้องทำเร็วๆจำกัดด้วยเวลาต้องสระผมให้เร็ว วันนี้ร้านบิวตี้คำนาย บายดัสสนีเปิด ปิดเกษียณแล้วจะสระผมให้2 วัน สัปดาห์ละ2 วัน วันอะไรกับวันอะไร ขยับตัวขึ้นมาหน่อยจ้ะไม่ถึง ขยับมาอีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ดูสิน้ำอุ่นพอไหม ต้องรีบสระเดี๋ยว ลูกค้าจะ เวียนหัว วันนี้สระเสร็จแล้วก็จะมีบริการตัดผมด้วย ตัดเปล่า ผมยาวยัง
ยังไม่รู้
อ้าวก็แม่บอกผมยาวแทงคอแล้วไง ใช่ไหม
แทงคอมัดไปแล้ว
ไม่ต้องมัดหรอกเดี๋ยวตัดให้เลย ต่อไปนี้จะสระผมให้ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดี สัปดาห์ละ2 วัน จากสระทุกวันเสาร์ เพราะว่าตอนนี้ว่างแล้วทำให้ได้2 วัน เอาหัวลงจ้ะเอาหัวลงเดี๋ยวปวดคอ เนื่องจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปงานเกษียณ ชมรมเพื่อนที่แสนดี ที่พิษณุโลกกับสุโขทัยก็เลยมาสระผมให้วันอาทิตย์ก่อนเลย เดี๋ยวสระอีกทีก็วันพฤหัสนะ วันนี้จะเรียนหนังสือไหมคะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะเรียนหรือเปล่า ทบทวนดีกว่าถ้าเกิดไม่เรียน สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ สีเหลือง
แล้ว
ไม่เลย <laughs> เยลอะไรเยลอะไร yellow ใช่ไหม แอปเปิลคืออะไรแอปเปิล คุณยาย <laughs> สมองไม่รับ อ้าวคุณยาย ตอบไม่ได้งั้นเดี๋ยว teacher ถามคุณยายแล้วกัน ถ้าคุณยายจะเข้าป่า รู้จักป่าไหม ป่าเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะ
มีต้นไม้มากหรือต้นไม้น้อยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อน้ำลายก็แล้ว
โอ้ย เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ <laughs> ลำบากลำบนเหลือเกิน
เออ
คุณยายจะต้องไปป่า5 วัน คุณยายเอาของไปได้5 อย่าง คุณยายจะเอาอะไรไปคะ
โอ้ยไม่รู้ว่าจะผมก่อนนะ
<laughs> เอาค่อยๆคิดไปสิเนี่ยจะไปป่า5 วันเนี่ยเขาให้เอาของไปแค่5 อย่าง คุณยายจะเอาอะไรไป
เอาข้าวไปกินเลยสิ้
โอ เอาข้าวไปก
เออิ
นเนาะกลัวอดตายว่างั้นเถอะ
เอออ่า
เอาข้าวเอากับข้าวไปอย่างแรกเลย
เออ
อย่างที่สองเอาอะไรไป จะไปอยู่ในป่า5 วัน
5 วันโอ้โห
เอาข้าวไปไม่อดตายละ
เออ
อะไรไปอีกคะ
เอาขนมไป
เอาขนมไป
เออ
อ๋อแสดงว่าคุณยายนี่ห่วงเรื่องกินมากเลยนะเนี่ย
เออ
อย่างที่สองเอาขนมไปกินข้าวแล้วต้องกินขนมไม่ได้ห่างกันไม่ได้เลยขนมนี่
เออ เออ
ต้องมีทุกมื้อใช่ไหม
เออ
อย่างที่สามอะไรไปอีก
เอามีดไป
เอามีดไปเอาไปทำไมคะมีด
เอาไปหั่นหมู
เอาไปหั่นหมู
เออ
อ๋อจะไปทำกับข้าวกิน
เออ
วนเวียนอยู่กับเรื่องกินน่ะอันที่สามเอามีดไปนอกจากเอาไปหั่นหมูมีดทำอะไรได้อีก
เออ มีดอะไร ฟันฟืน
ฟันฟืนเจอต้นกล้วย
เออ
ตัดต้นกล้วยได้ไหม
ได
ตัดเป้ลือกกล้วยได้มีดมีประโยชน์เยอะแยะเลย จับปลาได้ก็ทำปลาเอามีดทำปลาใช่ป่ะ อันที่หนึ่งอาหารอันที่สองขนมอันที่สามมีดอันที่สี่เอาอะไรไปดี
อะไร
อะไรไปที่ไปอยู่ป่า5 วันน่ะต้องเตรียมจากกระเป๋าอ่ะ
เออ
อะไรดีคะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยไปนี่
<laughs> มีอาหารแล้วมีขนมแล้วมีมีดแล้ว โอ้ไม่กลัวยุงกัดหรือล่ะไปอยู่ป่าเอาอะไรไปดี
เออ เอายาฉีดยุง
ยาฉีดยุง <laughs> เอายาไปฉีดยุงฉีดเมื่อไหร่มันจะพอ
เอาจะจุกด้วย
อะไรนะ
เอายาจุดยุงด้วย
อ๋อยากันยุงยาจุดกันยุงยาฉีดยุงคืออุปกรณ์ป้องกันยุง ที่สี่ละอันที่หนึ่งอาหารอันที่สองขนมที่สามเวียนที่สี่ยากันยุง
อืม
อันที่ห้าสุดท้ายเอาอะไรไปดี
อันนี้ห้าเราบุ้งไปกลางกันเลย
<laughs> เอามุ้งมากางเหรอ
เออ
กันเสือได้ไหมมุ้งเนี่ย
เออ
<laughs> เอามุ้งไปกาง
ยุงมันจะกัดเอา
ยุงจะกัดเอาถ้างูมันมาล่ะ มันจะเข้ามุ้งแม่ได้ไหมงูอ่ะ
งูเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้แล้วเสือมาล่ะ
เสือมาก็คาบเลย
<laughs> แม่คาบเสือหรือเสือคาบแม่
แม่ก็ฟันหัวเสือเลย
อ๋อใช่เรามีมีดเนาะโอ
เออ
เคเรามีมีดเอาไปห้าอย่างไปอยู่ป่า เดี๋ยวจะพาไปทะเลเดี๋ยวต้องเตรียมของไปทะเลนะ
อืม อืม
ไปทะเลจะเตรียมอะไรไปเนี่ย
ไม่ใช่
จะ ไปทะเลเนี่ยจะไปทะเลเดี๋ยวหาวันว่างก่อนเนาะจะพาไปทะเลแล้ว
อืม
สัญญากันว่าจะพาไปทะเล พอเกษียณแล้ว
อืม อืม
ลูกสาวจะพาไปทะเลเคยไปทุกปีตั้งแต่ป่วยไม่ได้ไป
อืม
ไม่ต้องไปนอนค้างคืนแล้วเนาะถ้าไปยังกลับ
อืม
กินอาหารทะเล3 มื้อเลย
อืม อืม
ให้พุงกลางเลย ไปทะเลก็ต้องเตรียมอะไรไป เตรียมแว่นกันแดดไหมกันแดดกันลม
เออ
อ๋อใช่ ยาดมยาหม่อง
อืม
<laughs> ใช่ ขนมแม่ชอบกินขนมขาดไม่ได้เลยขนมเนี่ย
ต้องเตรียมผ้า
ผ้าอะไรล่ะจะไปเล่นน้ำทะเล
ไม่ใช่ผ้า
อ้าว ผ้าอะไร
ผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมออกมาทำไม
อ้าวเยี่ยวนะ
อ๋อแพมเพิร์สแพมเพิร์สอ๋อเตรียมแพมเพิร์สไป
เออ เออ
เตรียมขนมไปเตรียม
น้ำทะเลมันไม่ได้ไปหรอกมันดูเฉย
อ๋อจะไปดูคลื่นดูทะเลมีคลื่น
ๆอืม
ถ้ามันฝนตกก็ลำบากเนาะ
อืม
เดี๋ยวพาไปหาวันว่างเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยแหละ อีกเดือนนึงนะรอหน่อย รอรถเข็นคันใหม่ด้วย
อืม
สั่งละรถเข็นคันใหม่ ออกรถป้ายแดงให้เลย
อืม
ทีนี้สระผมเสร็จแล้ว ร้านบิวตี้คำนาย by ดัสสนี มีลูกค้าอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
อืม
ลูกค้าคนนี้วันนี้ให้ตัดผมด้วยเดี๋ยวเราสระผมเสร็จแล้วเราก็จะ ตัดผมกัน โอเค เดี๋ยวยกหัวก่อน โอเคแล้วหมอนมาให้หนุนหมอนก่อน
อืม
สระผมนานไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเวียนหัวบ้านหมุน ก็จำกัดของลูกค้า เพราะฉะนั้นช่างต้องทำไวๆ เอาไปก่อนนะ ปื๊ด อันนี้เป็นลังน้ำเอาไปก่อน ต้องเอาออกเดี๋ยวยายทำหมอนตกน้ำ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดผมกันนะคะ